เมื่อก่อนประกอบอาชีพอะไรนะ
ชีพขับสิบล้อ
ขับสิบล้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ15
15แล้วเลิกขับตอนอายุเท่าไหร่
15 ตอนนี้มา60แล้วล่ะ
เลิกขับอายุ60โอ้แสดงว่าขับมา48 ปีนั่นน่ะ
นั่นแหละขับมา
แล้วเป็นไรนะแล้วก็หลังนั้นสุขภาพเป็นอะไร
สุขภาพครับเป็นนิ่ว
เป็นนิ่ว
ครับ
เป็นนิ่วที่ไหนครับนะ
เป็น นิ่วถุงน้ำดี
กี่เม็ดนะที่ว่า
60 เมตร
60 กว่าเม็ดแล้วหมอเขาเกิดจากสาเหตุอะไร
หมอเขาก็ เขาไปไอ้นั่นกูเขาไปอะไรอะไป
เอ็กซเรย์
ไม่ใช่เอ็กซเรย์
ฉายแสง
เขาไปซาว
ซาว อ่า
ว่าเป็นอะไร
อ่าฮะ
พอซาวเสร็จปั๊บกลางคืนก็ บอกว่านัดผ่าเลยกลางคืน
อืม
ผมตายไป2 ชั่วโมง
ตายไป2 ชั่วโมง
ครับ ตอนที่ยังไม่ได้ผ่านะ
อืม
แล้วก็
อาการมันเป็นยังไงมั่งเป็นนิ่วเนี่ย
โอ้มันทรมาน
ทรมาน
มันไม่รู้เรื่องที่เยี่ยวแตกไม่รู้เรื่องแล้วเขาไปเช็ดตูดเช็ดอะไรไม่รู้เรื่องมันแตกหมดแล้วอ่ะทุกว่า
หมอเขาบอกไหมสาเหตุมันเกิดอะไรต้องเข้า60 เม็ดเนี่ยมันกิน
กินน้ำแข็ง
แล้วก็อย่างอื่นล่ะ
อย่างอื่นก็ไม่มีน้ำแข็งมันเป็นตะกอนใช่ไหม
อ๋อน้ำไม่สะอาดเหรอ
ครับเมื่อก่อนนี้ไอ้บ้านเราจะไม่มียูนิคใช่ไหม
อ่าฮะเป็นน้ำแข็งมือ
มัน น้ำแข็งมือทีมแข็งดิบน้ำแข็งอะไรเงี้ย
อื ม
ทีมแข็งดิบแข็งปนผงไอ้ผงใช่ไหม
เศษแกบบ้างอะไรบ้าง
ก้นก็โลโทแล้วก็ยกดื่มดื่มดื่มอย่างเดียวไม่ได้มอง
ไม่ได้มอง
ไอ้มัวแต่มองไอ้นี่ไม่ได้มือก็ขับรถนะมือขับรถต้องมองถนนแล้วกินกิน
รถต้องมองถนน
กินไปอายุเลยนะอายุ60 50 กว่าเนี่ยถึงมาเป็นเนี่ย
60 เม็ด
60 กว่าเมตรยังอยู่นะ
โอ้โหในถุงน้ำดี อืมที่ว่านอนโรงพยาบาลนานๆนะ
มัน นอนโรงพยาบาลรุ่น4 เดือน
4 เดือน
ก็เจาะหมอเจาะหมดเลย
ตามตัวนี่นะ
เจาะหมด เจาะเยอะแยะไปหมด เจาะก็มันตายจากโรงพยาบาลเนี่ย2
อืม
ชั่วโมง
โอ้โหสอง
แล้วผมว่าจะพึ่งชักออกซิเจน
อืม
แล้ว
คือถ้าเกิดหมอชักออกเราก็ตายแน่ๆเลยแต่ทั้งนี้แม่บ้านเขารู้ว่าเรายังไงอยากให้เราอยู่ก่อน
ก็ได้แล้วแน่ๆ
อืม
เขาก็หมอจะเพิ่งชัก เดี๋ยวก็ มันบิดตัวขึ้นมาได้ฟื้นขึ้นมาได้
อืม อืม
คือว่าไม่รู้เรื่องแล้วที่มันทวารเปิดหมดแล้ว
ทุกอย่างเปิดหมดแล้วคือยังไงก็จะตายแน่ๆ
หมดแล้ว ยีแตกหมดแล้ว
อืม
ไม่รู้เรื่อง ฟื้นขึ้นมารู้เรื่อง
อืม อืม
ก็หมอก็ส่งโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
โรงพยาบาลนั่งเก้า อันนี้นั่งเก้าเขาไปซาวรุ่งวันซาวแล้วพอ
อืม
คืนเขาผ่า
ผ่าเจอนี้60 เม็ด
60 กว่าเมตร
โอ้โห
แล้วก็ฟักฟื้นอยู่ประมาณ2
เหรอ
เดือน
แต่ทีนี้หมอให้ปฏิบัติตัวยังไงหลังจากที่เราผ่าแล้ว
ก็ ปฏิบัติตัวไงเขาก็ให้ไปกวดแผลทุกเดือนทุก ทุกทีไปทีทุกทีไปทีไประยะที
ตอนนี้หายสนิทหรือยังตอนนี้
ตอนนี้หายสนิทแล้ว
เป็นปกติแล้ว
ปกติคือว่าไม่ได้ไปื
อ มตอนนี้ก็คือเรื่องการกินน้ำกินอาหารก็ต้องระวัง
ระวังนี่มันผ่ามองไม่เห็นหรอก
อืม อ๋อจนหายแล้วนะอ๋อเนี่ยนะที่รอยแผลผ่า
เนี่ยผ่าเนี่ยนี่เจาะ
อ๋อนี่ 60 เม็ดเนี่ยนะอืม
ตรงนี้
เนาะการกินอะไรต้องระวังเนาะงี้เนาะ
ครับ
อืม
มันแข็งเนี่ย
อืมครับ เนาะขอบคุณมากนะครับ อืม